อะนันนานนานานี้นี่มันอะไรกันเดียใบกระชาอัญเชิญพิเศษ104ใบกับใบกระชาอันเชิญทั่วไป965้ใบเลยอย่างนั้นเนอะทำไมใบมันเยอะขนาดดีเนี่ยแต่เวลาที่เราจะอันเชิญ S s r ออกมาแล้วสินะฉันจะเป็นมหาเทพสุมกาชาให้ได้เลยก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกไวไม่ว่าจากไรใดใดที่หลงก็มาดูได้เละคะผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่องปเต้นะฮะเดี๋ยวเราก็อยู่กันในเกมที่เหมือนจะดีเกมเดียวเกมเดิมที่มีชื่อว่าเกมหวานพัชเม ขอประับคุณผู้ชมจงเบิ่งตาดูนี่ตั๋วเชิญพิเศษมี104ใบกับตั๋วเชิญทั่วไป96อกาถ้ามันรวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณ1 0 0 0กว่าใบเลยนะฮะที่ผมมีเยอะขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าผมได้ทําการดองมาหลายเดือนมากๆซึ่งผมเนี่ยก็จําไม่ได้เหมือนกันว่ากี่เดือนน่าจะเกิน5-6เดือนขึ้นไปเลยก็ว่าได้ดองมานานแสนานานเพื่อมาทําคลิปในวันนี้วันเดียวเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้เห็น SSR ที่ออกเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยทําการสุ่มมาเลยกกก็็วววว่่่่าาาาไไได้้้้้ผมมมบอออออนน,นนนนเเลลยะัีคูชจจหหห SSR รืสทง,ทงใิปต ส10ตัวอย่างแน่นอนเออถ้าไม่ถึง10ตัวอย่างนั้นเหรอจะให้ทําอะไรอย่างนั้นเหรอเออเอาอะไรดีนะ้าอ๋อนี่ไงถ้าผมได้ไม่ถึง10ตัวผมจะทําสควอชให้คุณผู้ชมดูเลยซึ่งตัวที่ผมคิดว่ามันใช้ได้หรือว่าเล่นได้อยู่เนี่ยก็จะมีเจ้า t ท n k top master v a c c ซ n น man แล้วก็เจ้า ura, อาชุร่าคาบูโต้แลวก็ตัวสุดท้ายก็คือเจ้า super d a r k s h i n นะฮะตัวอื่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเล่นไม่ได้และหมดเมตาไปนานแล้วเอาละเรามาลองกันที่ตัวพิเศษก,กันก่อนเลยดีกว่ากดแบบทีเพอเพราะว่าเราแอบ,บคุยกันอยูอยนะ่แล้วเราก็กดไปเลยมา ใต้ดินก็กลับลงไปอยู่ใต้ดินไม่ต้องโผล่ขึ้นมาบนโลกโอ้โหแล้วขึ้นมาแล้วครับเป็นตัวที่สองโหแกคิดว่าจะไม่สังเกตรหรือไงจิตสังงานของแกอีไออังแน่ๆเลยครับเทพเจ้าสมกาชายัยของผมเนี่ยสามารถเดาได้ทุกตัวนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะพูดว่าอะไรแล้วพูดอะไรมาบ้างกดตอบแบบไม่ย่อท้อเป็นรอบที่2ครับควรออกกําลังเสริมหรือไม่เจ้านี่ก็เป็น แม็กสายฟ้าได้แน่เลยครับตัวนี้นั่นไงครับแม็กสายฟ้าจริงๆด้วยครับแล้วก็ไปต่อป้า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 เอเนาเอเนาลูกพ่อยังไม่ออกครับยังไม่ออกก็ไม่เป็นไรกดไปต่อแบบต่อเนื่องป้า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 ออกมาแล้วครับเป็นเอต่อไปกําจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสินซากแล้วโลกใบนี้จะเป็นของพวกเราเจ้าตัวนี้ก็คือราชานันฟ้านั่นเองนะคะคุณผู้ชมโอ้โหเป็นยังไงเป๊ะๆไม่มีผิดแล้วก็ต่อป้าป้าไปต่อเนื่องแบบว่าไม่หยุดยั้งเลยดีกว่าโอ้โหพวกเราคือมนุษย์โลกที่แท้จริงมาอีกแล้ว ปับ๊บอื้มปั๊บจนน้ำลายกระเด็นใส่ไมเต็มไปหมดแล้วจะก็ยังไม่ได้เลยตอนนี้เริ่มสำรวจเถอะโบรสปิงมาสเต้ไม่เอา S R ท่านั้นครับผมบอกคุณผู้ชมไปว่าอะไรวันนี้ต้องได้เห็นไม่ต่ำกว่าสิบตัววันนี้ต้องมาให้เกินสิบสุดยอดสเตียรอยโอ้โหป้าเจ้าโอเคเกา่าเก่าเพราะว่าคันอย่างเราฉันก็เป็นฮีโร่ระดับเอสเน็กโอ้เอามาฉกใครวะน้ามุมันนะลเล็ดเข้ามาอยู่ที่เอวหรือเปล่ากดต่อไปแบบต่อเนื่องโอ้โห S R ก็ S R ก็ยังไม่ออกแต่ว่า S R นี่ออกอย่างต่อเนื่องแบบสุดๆจะไม่แมนแฮนซัมน้อยไปต่อปปปปป๊๊๊๊๊และะกดต่อฮ้ย เฮ้ยเกมเราอาจดูถูกยานของพวกค้าเช่นดีโอ้โหถ้ามันมีเจ้าโบลสอยู่ตู้นี้เนี่ยผมอาจจะคิดว่าเป็นเจ้าโบลสก็ได้นะมันอยู่บนยานมันต้องเป็นไอตัวปลาหมึกแน่เลยทำซาชิบินี่ไงพลังจิตขึ้นหินโอ้โหเอามาทําไมไว้ในเกลิวกันชูฟเนี่ยตัวโคตรจะตกเมตาน่าจะตกไปเมื่อประมาณเธอเปิดปุ๊บมันก็ตกเมตาเลยนะฮะตัวนี้ไม่เคยอยู่ในเมตามาก่อนบนโลกไปต่อครับตอนนี้ถือว่าเราได้เอเซอร์มาหนึ่งตัวแล้ว เอาละตอนนี้ตั๋วอันเชิญพิเศษของเราก็ได้ทําการเหลือแค่4ใบแล้วแล้วก็เก็บไว้ดีกว่าเพราะมันไม่สามารถส่มแบบ10ครั้งได้แล้วนะฮะตอนนี้เรามาทลุงตั๋วอันเชิญทั่วไปกันบ้างดีกว่ามหาเทพกาชาเราจะต้องได้9ตัวในนี้เลยอย่างนั้นเลอ SR มันช่างเยอะซะเหลือเกินเราจะได้ถึงหรือเปล่าเนี่ยถ้าเราไม่ได้เราอาจจะต้องไปทําสคอรตให้คนผู้ชมดูกันได้แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเอาให้ได้ตึ๊บตึ๊บปั๊บตึ๊บตัวบปั๊บตุ๊บตี๊บตุ๊บตเรากันคุณผู้ชมผมล ปืปปปปปป๊บปี๊บปุ๊บปับปับอ๊บอบโอ้โหออกมาแล้วเป็นกำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้นแล้วโลกใบนี้ก็จะเป็นของพวกเราแน่นอนครับราชาหน้นาไฟอีกแล้วครับตัวดีเป็นตัวที่สองแล้วนะกดตอบไปครับตับๆับับับ โอ้โหเอ็นออกมารัวๆฉันเป็นผลงานชิ้นเอกว้ยโจซีตัวนี้เออผมก็ว่ายู่ทำไมครับมันไม่คุ้นเลยตัวนี้เพราะเพิ่งจะเคยได้นะฮะจะโจซีปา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 กดต่อฮะรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับรู้แต่ว่ากดรัวๆกดจนนิ้วจะเคล็ดกันเลยทีเดียวกดไปต่อแบบต่อเนื่องแบบจัดๆครับไม่มีหยุดพักไม่มีหยุดหายใจฉันก็แค่ทำไปด้วยความยุติธรรมเพียงเท่านั้นจมูกมงไรเดอร์แน่ๆเอาไม่ใช่หน้ากากหวานเนอะ้งแต่จะจำผิดจำผิดนะฮะคนเราเนี่ยต้องมีผิดพลาดกันได้ครับแต่ว่าเอสเอสอาร์ต้องออกละต้องออกสักตัวแล้วนะ เชียบเรียบร้อยแน่ในแบบนี้เฮ้ยออกมาแล้วครับตัวที่2เจ้าพวกมรุษุ์จงสำนึกซะตัวอะไรฮะมุรุ์กันเลยตัวราชาใต้ดิน SSR ตัวที่2ในคลิปนี้ดันมาเป็นราชาใต้ดินเป็นตัวที่เราไม่ใช้ทั้งสองตัวเลยนะครับตอนนี้ที่เราได้มาทั้งหมดอาจจะออกแบบดับเบิลแทบก็ได้นะไม่ออกออกตัวเดียวเออแล้วผมลืมให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าในตู้นี้เนี่ยในตู้อัญเชิญทั่วไปเนี่ยตัวที่ใช้ได้ก็จะเป็นเจ้าอาชุราคาบุโตวัคซีนแมนเมลสาก,กาดนี่ก็โอเคอยู่แท,นะท่งท็อปมัสเต ีันเนอร์เนี่ยผมไม่อยากได้นะเอาระกดลงไปแบบทีเผื่อเป็นรอบที่2เลยคุณผู้ชมอาจจะตก,กใจว่าผมกดอะไรลงไปเพื่อนไหมก่อนได้เปรียบบอลทองแน่นอนครับหนังสติ๊กยิงกันตาแตกกันเลยทีเดียวไปต่อแบบต่อเนื่องเอ็นออกมาลัวๆครับเอ็นห้าเอ็นห้าอาห้าอาห้ากันเลยมาครับไปกดไปต่อเออาร์ออกมาครับอยากจะเริ่มการแข่งขันแล้วอย่างนั้นเหลือตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยตัวนี้ไม่คุ้นนะโอ้หลินหลินเออจริงๆหลินหลินเนี่ยผมก็เพิ่งจะเคยได้นะแรกๆเลยนะครับมาต่อครับออหัว,หวลดนี่มาถึงก็เกาหัวกัวกนเลยครับตัวอื่นก็ไม่ไม่รู้ว่่่าคืือออะไไไรรมด้เเงลย โอ้โหออกมาแลว้วมันดูสร้างมลพิษต,ตอนสิ่งเม็ดล้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะทำไม่ข้านั้นถือกำเนิดขึ้นวัคซีนแมนหลังจากที่ผมสุมมาจนเกือบจะท้องคุณผู้ชมไ่ตัวที่3แล้วฮะเจ้าวัคซีนแมนก็ยังถือเป็น S Z R อยู่นะละตัวนี้ก็จะเล่นได้นะครับตอนที่ทั้งเมื่อกี้ร่าง2เข้ามานะฮะโอ้โหแล้วออกมาดับมาแทบเลยได้ไหมออกมาแค่ตัวเดียวดูตอนนี้คุณผู้ชมตัวเหลืองเราเหลือแค่70 5ใบแล้วนะฮะหมดไปเกือบประมาณ200้เราเพิ่งได้วัคซีนแมนมาเป็นตัวที่3เราเหลือเตัวเลยอย่างนั้นเห โกตออึบอัพอึบอิบอิบจุ๊บอิบอ,อ,อ,อึบตั๊บติฟแต่ละตัวเฮ้ยโอ้โหออกมาแล้วครับเป็นตัวที่4พวกเราสามารถเลือกการสังหารได้แล้วเฮ้ยตัวนี้อาชุราคาบุโตะป้าคุณผู้ชมอาชุราคาบุโตะได้แล้ว ใีตัวนี้ี่ผมอยากได้มากเลยเพราะว่าผมจะทําขึ้น6ดาว7ดาวนะฮะดีมากเจ้าโอชิราคาบุโตะที่นายไปอยู่กับชั้นนายคิดถูกแล้วอันนี้เป็นตัวที่4หรือเปล่าอัปเดตตัวเหลืองกันสักหน่อยดีกว่าตอนนี้เหลือย575นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่า โอ้โหมาเลยมาจะมา่าจะมาคุณผู้ชมรู้ไหมว่าบันผ่านไปทั้งหมดกี่รอบอะช่างเหยอืจองรวบรวมสมาธิเพื่อรับการทุยเมืองหนะ้าาเจ้าตัวนี้คุ้นค,คุณมากๆจะต้องเป็นแน่ๆเลยโอ้แทงท็อปมาสเตอร์โอเคโอบรัดฟัดเวียงเพียงไปข้างหน้าอันนี้เป็น S S R ตัวที่5นะฮะคุณผู้ชมดูที่ตัวเหลืองตอนนี้ผมเรือแค่300ใบเท่านั้นนะประมาณ300ใบนะทำไมหน้าแทางท็อปมาสเตอร์มันฟินขนาดนั้นนะเอากะกดกันต่อเลยดีกว่า เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะคุณูชมตัวที่6ว่ะตัวที่6มาว่ะออกจากคุกเพื่อมาเจอแกเอ้ยเอ้ยพรีพรีซันเนอร์มาเลยตัวที่6ยอาเบ่งกล้ามโชว์คุณผชมไปหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีค้างค้มีกระตุกนะเนี่ยแม่จีเอมหลอกให้เสียวเล่น เอาละคุณผู้ชมตอนนี้เวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเพราะผมกดแบบไม่ยั้งเลยก็ว่าได้ตอนนี้นะครับตัวเหลืองผมก็เลยแค่100ใบเท่านั้นเองและตอนนี้นะครับเราก็ได้ S S R มาทั้งหมด6ตัวแล้วเราต้องการ S S I อีก4ตัวเลยนะเดี๋ยวไปดูเลยครับว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นหรือเปล่ากดไปเลยดีกว่ารอบนี้โอ้โหอาวิทพื้นโชว์ไปหทีเพราะแข็งแรงจ,จัดๆเลยฮะจังหวะนี้แล้วก็มาหรือเปล่าโอ้โหไม่มา สีทองทองทองม่วงอีกแล้วฉี่ก็ม่วงแล้วบอกผมม่วงได้ยังไง GM มโอ้โหปีศาจได้ดิดมาอีกทอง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 เอาระทอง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 โอ้โหทองจริงๆ ตัวสีทองนะไม่ใช่ระดับ S n R สีทอง10ร,รอบสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่า S S R เนี่ยมันอาจจะออกสี่ตัวก็ได้นะผู้ชมเชื่อในปาฏิหาริย์ประหลาดแบบแบบ S S R เนโีโผล่มาทีสีตัวติดอะไรแบบนี้เดี<ะ>๋ยวมาดูว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นหรือเปล่าเออเราต้องมีความเชื่อนะถึงมันจะเป็นจริงผมเชื่อนะผมเชื่อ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 ไปผมเชื่อผมเชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อโอ้โหเชื่อว่าออกกับบ้าแล้วสีตัวมันย่องมาได้ยังไงในรอบเดียวโอ้โหยืนเกาหัวก็เป็นแถบแบเอาเราหมดตัวกันเลยจากการที่เรากลายเป็นมหาเทพแห่งใบกาชาตอนนี้เราได้กลายเป็นมหาเทพแห่งความเกลือแล้วโอโ้ดีใจจังเลยปุบมือเอาหลักก็อย่างที่สัญญากับคุณผู้ชมไว้นะครับว่าถ้าเราสุ่มได้ไม่ถึงสิบตัวเนี่ยผมจะทำการสควอชให้คุณผู้ชมดูโอเคไปสควอชกันเลยอือเจะเอ๋ออือเจะอืออืออฮอเจ้า เฮ้ยพอแล้วดีกว่าเดี๋ยวผมจะบดแรงสักก่อนเดี๋ยวผมจะไม่มีแรงพูดปิดคลิปนะออนะครับคุณผู้ชมและถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็แน่นอนเหมือนทุกคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องโปรเต้ด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนวันนี้ผมโปรเต้ของต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงๆเลยนะฮะขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณจ้าจุบจ๊บจุ๊บไปละจุ๊บจุ๊บ